ครับผมก็สวัสดีครับมิตรรักและแฟนเพลง เอฟ ซี พี่น้องป้องปายทุกคู่ทุกคนนะครับเออผมพานพึ่งโพงทาร์ซานปลาแดกกับช่องกลิ่นเกสรป่านะครับมื้อนี้ก็เอ่ออยู่บ้านตับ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 นะครับว่าจะเอาสักครึ่งวันไปไปมามาก็เอาให้มันเสร็จเลยนะครับเออวันนี้ก็ตีทอยส่งพี่ๆน้องๆนะครับเออ พานผึ้งที่จะเอาไปใช้ทำมาหากินนะครับก็เอาจนว่าได้ครบทุกลายนะครับก็อยู่ในขั้นตอนของการจัดส่งนะครับก็เรียกว่า นะครับรู้ว่าจะต้องรีบเอาไปใช้นะครับรู้ว่าจะต้องรีบเอาไปขึ้นนะครับก็ขอบคุณนะครับที่ อุดหนุนนะครับเออถูกอกถูกใจชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเออที่สำคัญเลยนะครับท่านที่เข้ามารับชมใหม่ๆนะครับก็อย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับอย่างที่บอกนะครับเอออ่ะครับผมเดี๋ยวผมจะอ่าเตรียมตัวอ่าจัดส่งนะครับเออท่านไหนที่อ่า อยู่ไกลอยู่ใกล้ก็รอรับเอานะครับขอบคุณครับผม ครับผมก็ เรียบร้อยนะครับ ตั้งแต่เช้ามานะครับ ก็ หลายหลายนะครับ เยอะเยอะนะครับ เรียกว่าประมาณสักเอ่อ พวกเป็นร้อยนะครับ มีอ่าเชียงใหม่นะครับ เท่าที่จำได้สมุทรปราการนะครับเออเมืองเลย นะครับ แล้วก็เอ่อน้องที่จังหวัดภาคใต้นะครับ เออ มีใครอีกแล้วครับ เอาจนโอ้นะครับ มือไม้กำไม่ลงแล้วครับนะครับ ขอบคุณนะครับที่เอ่อ เลือกเอ่อใช้บริการนะครับ เรียกใช้บริการของอ่าพานผึ้งโพงนะครับ กับช่องกลิ่นเกสรป่านะครับ ก็เหลือไอ้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะเจียปากนะครับ แต่งคม แล้วก็จะได้จัดส่งให้กับพี่ๆน้องๆพานผึ้งที่จะเอาไปใช้ขึ้นผึ้งนะครับเออเดี๋ยวก็อ่า เย็นๆก็จะได้ส่งครบทุกรายนะครับ ตอนนี้ก็หมดแหงแล้วครับ <laughs> ขอบคุณนะครับที่เอ่อ อุดหนุนนะครับเออ support นะครับเออ เอาครับผมเดี๋ยวผมไปเอาอ่า ไฟเบอร์มาเจียนะครับ ก็จะได้ส่งกันนะครับ